ไม่ว่าจะทำงานอะไร ความมั่นคงความก้าวหน้าของอาชีพของตนเอง เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนอยากจะได้ วันนี้นะครับ เครือข่ายบุคลากรสาธารณสุข สามสิบ องค์กรได้มาร่วมกันยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรี เพื่อทวงถามสิ่งที่ตัวเองเคยเรียกร้องมาแล้วในเรื่องของความก้าวหน้าในสายวิชาชีพของตนเองนะครับ ผ่านไปแล้วครับ สาม ปี ปีนี้จึงมาขับเคลื่อนแล้วก็มาตามเรื่องทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะวันนี้ก็เป็นตัวแทนเครือข่ายบุคลากรสาธารณสุขทั้งหมด สามสิบ องค์กรนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาเรียกร้องนะคะอยู่ สาม ประเด็นหลักๆนะคะ ประเด็นแรกก็คือการบรรจุข้าราชการโควิดรอบที่ สาม นะคะ ซึ่งมีตำแหน่งว่าง เก้าพันหกร้อยสิบสาม ตำแหน่งนะคะ จากทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าตำแหน่งนะคะ ประเด็นที่สองก็คือความก้าวหน้าการเลื่อนระดับนะคะ ตำแหน่งชำนาญการพิเศษ ตำแหน่งเชี่ยวชาญนะคะ ของทั้ง สิบเจ็ด สายงานนะคะ เจ้าพนักงานอาวุโสทั้ง สิบเจ็ด สายงานด้วยประเด็นที่สามก็คือบรรจุข้าราชการสายสนับสนุนนะคะ พนักงานกระทรวง พนักงานราชการ และลูกจ้างชั่วคราวค่ะ ส่วนในการติดตามเร่งรัดประเมินผลงานวิชาการสายวสองทั้งหมด มารวมกันทั้งหมดเลยนะคะ สิบเอ็ด สายงานซึ่งล่าช้ามากกว่า สาม ปี ให้เสร็จสิ้นในภายในปีงบประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซึ่งความล่าช้านี้ก็ส่งผลให้ เจ้าหน้าที่เราก็เกิดความเสียหายนะครับ แล้วก็ขาดขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน บางคนก็เกษียณอายุราชการไปแล้วด้วยซ้ำ รุ่นน้องเองก็ยังรอดูผลงานของรุ่นพี่ว่าจะทำสำเร็จหรือไม่
พวกเราทำงานเต็มที่ เราก็อยากจะมีความก้าวหน้าในระดับสูงๆขึ้นไป เช่นระดับชำนาญการพิเศษ หรือระดับเชี่ยวชาญ
ท่านรัฐมนตรีนะครับ ช่วยดูแลลูกๆในกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ ทุกๆกลุ่มงานนะครับ ไม่ใช่ดูแลเฉพาะบางวิชาชีพ อย่าให้เกิดความเหลื่อมล้ำมากเกินไปนะครับ
ขอวิงวอนนะครับให้ท่าน บรรจุลูกจ้าง และพนักงานกระทรวงสาธารณสุขสายสนับสนุนบริการ รวมถึง ความก้าวหน้าของข้าราชการสายแบ็กออฟฟิศนะครับสายสนับสนุนบริการซึ่ง มีอยู่ ทุกที่นะครับทั้งโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลจังหวัดหรือโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไป สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับให้มีความก้าวหน้าทัดเทียมกับ วิชาชีพอื่นๆของ ข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุขครับโดยเฉพาะ หัวหน้าบริหาร ก็คือนักจัดการงานทั่วไปของโรงพยาบาลชุมชนซึ่งไม่ได้รับการเลื่อนไหล ในระดับชำนาญการพิเศษมา เป็นต้นมานะครับก็ขอวิงวอนนะครับว่าตอนนี้ถึง จะจะใกล้ถึงเกษียณกันหมดแล้วนะครับเราเคลื่อนไหวมา เป็นระยะเวลาประมาณสิบกว่าปีมาแล้วนะครับตอนนี้ยังนิ่งสงบอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ขอวิงวอนนะครับว่าให้ขวัญและกำลังใจความก้าวหน้า แก่ตำแหน่งหัวหน้าบริหารโรงพยาบาลชุมชนนะครับโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไป รวมถึงลูกจ้าง และพนักงานกระทรวงสายสนับสนุน ทุกประเภทนะครับขอบคุณครับ